สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ป่ามรณะ กับสามพี่น้อง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีคนหนึ่งนี่
เฮ้ย ขอข้าวแดกหน่อย กูขอข้าวแดกหน่อยกูหิวมากเลยเดินไปเป็นกิโลแล้วสัตว์
เฮ้ย
นะ
เลือดเปื้อนเปื้อนตูดด้วยอ่ะไปทำอะไรมาเลือดตูดอ่ะ
อะไร
หันหลังดิหันหลังดิหันหลัง
อ่าดูดู
ไปทำอะไรมาเลือดเปื้อนตูดอ่ะ
โอ้โห
อ๋อเลือดเปื้อนตูด
พี่พี่หนึ่งเรื่องมันยาว
อ๋อ
คือ
ยาวแค่ไหนอะเรื่องอะเรื่องที่ว่านี่มันยาวแค่ไหน
ผ่านสมรภูมิ ยาวแค่ไหน ไซฮอต
เรื่องใหญ่เนี่ย
ไซฮอต
เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้มีใครมีอะไรกินบ้างเนี่ยกำลังหิวข้าวเลยครับตอนนี้
ฮะ
มานี่เนี่ยเบอร์รี่นี่กินได้เปล่า
เบอร์รี่
ไหนวะ
เบอร์รี่ไหนครับ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ผมเห็นเป็นต้นไม้เปล่าเลยครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยผมมีข้าวหลามมากินข้าวหลามผมป่ะ
เขาหลับ
ข้าวหลามอะไร
เนี่ยมาเอามาเอาเจมมาเอาตรงนี้ตรงกระเป๋าเนี่ยเจมเต็มเลย
ไอ้จริงๆจริงๆเปิดกระเป๋าก่อนก็ได้นะ
จริงไง
นี่ไงมีกระเป๋าเหลืออยู่
แต่ที่สำคัญเลยนะตอนนี้ กระทั่งขวานกูยังไม่มีนะครับกูอนาถมากเลย
มึงไปหยิบมึงไม่ไปหยิบมาจากไอ้โฮสเตข้างบน
กูหยิบไปแล้วแล้วกูตายครับแล้วเราสามารถค้าเป็นอีนี่ยังไงครับไอ ไอขวาน อะไรเนี่ย
บอก
อ้าวไอ้แค่กูไปเอาใครมาก็ไม่รู้เนี่ย
บอกตรงๆไหนวะ
เอาอะไร
แล้วนี่แล้วนี่เหี้ยอะไรครับเนี่ย
อ้าว
<laughs> แบกไปไหนวะตุ๊กตายาง
เอาละสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะทำการ เดินทางนะเรียกได้ว่าเป็นนักเดินทางก็แบบต้องเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เราจะไปไหนกันดีครับ
การทางการเรียนรู้ครับ
ผมอยาก คืออากาศภาค
เข็ม
กลับบ้าน
ใต้ช่วงนี้มันร้อน
อากาศภาคใต้ช่วงนี้มันร้อน
อืมผมอยากจะขึ้นไปเมืองเหนือ
อยากจะขึ้นไปเมืองเหนือใช่ไหม
คืออยาก อยากจะไปอยากจะไปดอยสุเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว
ไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไร
พี่หนึ่งทำอะไรเนี่ย
เหงาตอนเด็กไม่เคยมีตุ๊กตาไง
ฮะ
อ๋อ มึงเล่นซะตัวใหญ่
เอาไว้นอนกอดดิ
โดนกอด บอกว่าเขาเคยเป็นต่อว่าคิดถึงตุ๊กตาที่บ้านใช่ไหมแต่หาไม่ได้ก็เลยเอาแถว
มา
ใช่ครับ
นี้ไปก่อน
เฮ้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย ทุบกระต่ายแดกกัน
นี่ตัวอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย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 พี่บอยดีกว่าตัวนี้เนี่ย พี่บอยตัวมันเริ่มเลยพี่บอย
<laughs> พี่บอย
ไม่ใช่ละ
พี่บอยตัวมันเริ่มเลยพี่
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันมีมันมีถลกหนังเฮี้ยนะไม่กด E ค้างเมื่อกี้
พี่เหรอ
เออเออ
ไอ้เหี้ยแม่งนี่
อุ้ย
นี่ ตุ๊กกูมีตุ๊กตาเหมือนกันเห็นปะ
ไหนตุ๊กตา
ดูที่มือกูดูที่มือกู พี่หนึ่ง
ตุ๊กตา
พี่หนึ่ง
ฮะ
เอามาดูมือผมผมให้
มองดีๆนี่มันเป็นหัวอะไร
พี่บอย
อะไร
พี่บอยไปพี่บอยพี่บอยอยู่นี่ตัวนึงนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยใคร
ถลกหนังถลกหนัง
ตลกหนังครับ
ใครมาตากเท้าไว้เนี่ยอันนี้คือใครมาตากเท้าเนี่ย
ไหนครับ
คือผ้าไม่ใช่เท้า
อ๋อผ้าผ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเท้าเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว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  เราไปผจญภัยกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้
มาเดี๋ยวผมนำทางเอง
ไปทางไหนครับ
เราต้องตามตามบูมไหมครับต้องเชื่อเชื่อฟังคำสั่งบูมครับ
นี่มาพี่บอย
ฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหาวิธีการขึ้นเหนือแบบง่าย
แบบไหน
ทำไงครับ
ดูนะ
อ่ะ
ทางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้เชื่อกูทางนี้ ไป เหนือแน่นอน
ขึ้นเรือ
หมุนสปิน เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพี่พี่หิวข้าวมากเลยหิวข้าวมากๆสุดๆเลย
อ้าวเออผมก็หิวเหมือนกันว่ะ
นี่ไงมีอาหารพอดีเลยเนี่ย
ไหนครับอาหาร
นี่ไงแบกอยู่เนี่ย
<laughs>
เสบียงเสบียงเรียกว่าเสบียง
ก็ไปจุดที่บ้านเจไปที่บ้านนะไปที่บ้าน
เออตรงนู้นมันมีบ้านอยู่อะ
อ๋อ
เออ
เราเราไปบ้านพักของเราก่อนไป
บ้าน
โอเคโอเค
บ้านพักคนชรา
อันนี้คืออะไรครับ
เอ้ยไอ้บ้านสามหลังนะไม่ใช่บ้านหลังเดียวนะ นะ
นี่คือ
คืออะไรครับ
อันอัน
ใครปักบอร์ดไหม
<laughs> ปักบอด
ปักบอร์ดไอ้สัตว์ดิดบอร์ดทิ้งดิดบอร์ด
แล้วทำไมลิ้นลิ้นมันเหมือนกันอะ ลิ้นหอด
ดิสบอร์ด
ได้เงินร้อยหนึ่งเลย
อ๋อเอ้ยตรงนี้มีน้ำนี่หว่า
หาปลาเปล่า
ไปนี่นี่มีไม้มีไม้ไว้เสียบตูดด้วยนะครับตอนนี้
นี่ spear
กินน้ำกินน้ำทำไงอะ
กินน้ำนี่ ต้องอยู่ริมๆไม่ต้องกดตัว
กดตัว E
E อ่า
ตัว E นี่
บูมบูม
นะ
พี่พี่ขอกินน้ำบูมหน่อย
อ่ะอ่ะเอาก้มเลย
อ๋อ
มองกูมองท้องฟ้าแล้วโอ้
อ๋อ
my god
บูมแต่ถ้าข้างหลัง
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ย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  เสียบแป้ง
เปิดเปิดเปิด
เออเสียบมัน
เสียบเสียบเอาไงวะ
เปิด
อุ้ยอุ้ย
เปิด
อย่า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 
เปิด
spear อย่า spear รู้จักปะสัก
โอ้ ย ไอ้เชี่ยตัวนี้โคตรน่ากลัว
เปิด
บูมตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยมีมีผีอ้วนด้วย
อะไรวะ เฮ้ย
อีอ้วน
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยไหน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 
อีอ้วนวิ่งไปแล้ว
ตัวเปิด
ตีนี่แน่นี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันวิ่งไปไหนอ่ะ
หนีแล้ว
มันไม่เหนื่อยอ่ะวิ่งไปวิ่งมา
มันบอก ไม่อยู่แล้วสัตว์บีบี
แล้วบอก จี จี ทีมนูบได้ไหม
บีบีดีกว่าเฮ้ยผมว่าเราก่อไฟย่างเฮ้ยพี่บอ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 ย
โอ้ยบอยก็
พี่บอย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 
ไหนวะไหนวิ่งมา วิ่งไปกัน
ไอเลว
นี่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  นี่
โอ้
กระต่ายกระต่าย กระต่ายกระต่าย
ว่ายิ่งอัปเดตมันยิ่งมันยิ่งโหดขึ้นนะเนี่ยโธ่
เพิ่งใจเย็นหาสบงเสบียงก่อนตอนเนี้ย
คิดกูคิดถึง
เออ
เออ
สบงสบง
บ้านนะเจมส์
สบงคืออะไรครับ
สบง
เดี๋ยวนะ สบง
มันมันเหมือนในมือผมเนี่ยแล้วใครขโมยเหี้ยกูไปวะใครขโมยใครขโมยเหี้ยกูไปจากมือ
สบง
นึกว่ายืนได้
อ๋อนี่กูลืมไปไม่ต้องกดตัว B เออ
อ๋อ
นี่
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนหนังสือกันนะครับนักเรียน
ครับกองไฟคนจน
ของไปคนจน
ไอ้เหี้ยสัตว์ใบไม้ไม่พอ
อ่าพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
อ่า
อ่าย่างย่างย่าง
อย่าแย่งอย่าแย่งเหี้ยกูนะ
อ้าวไอ้เหี้ยไฟไหม้
ไฟไหม้
เอาอยู่ดีไม่ว่าดีอยู่ดีไม่ว่าดี
ร้อนร้อนร้อน
<laughs> คือมันสนจังวะ
ไม่อยากลงไปยากแซ่เดียหรอโอ้โห
เอากูไหม้
โอ้ร้อนร้อน
เอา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 
เอากูเป็นมันกัน
ร้อนร้อน
ไอ้สองคนนี้นี่มันคืออะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยกูได้กินแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเนื้อกูไอ้เหี้ยเนื้อกู
ขอกินก่อนขอกินก่อนขอกินก่อน
เออ
กูไหม้
งำงำงำของกูของกู
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปอย่าแย่งดิ
งำ งำงำ
ขอเฮี้ยหน่อยเออ อุ้ยมันมีท่ากินด้วย มันมีท่ากินด้วยที่ว่า
เอาคุณหนึ่งไม่คุณหนึ่งไม่ได้กินเลยว่ะ
ใช่ โอเคไป
ยังไม่ได้กินเลยครับท้องท้องผมร้องแล้วเนี่ย
โอ้ยาพี่เรื่องบุฟเฟ่นี่ขอให้บอก
เรื่องบุฟเฟ่ต์ได้ขอให้บอกเลย
เออย่างตีนย่างตีนเออ
เอามีตีนไป
ขาแป้ง
หนึ่งหนึ่งกินตีนหนึ่งกินตีน
เอาตีนมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาดูตรงผมนี่
ดูทำไมครับ
อะไร
นู่นเห็นไกลๆเปล่าผมบอกแล้วผมมาถูกทางเห็นทางเหนือเปล่า
โอ้โห
โอ
เนี่ยบอกแล้วไม่
้
นี่มัน
ได้บัวเซนระดับพระการ
Winter is coming ใช่ไหม
เจอ
Winter is coming ไอ้เหี้ยกูจะไป
<laughs> Winter
แป๊บนึงนะรอกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
หาอายาสตาร์ ไม่ได้กินข้าว
กินตีนไปก่อนหนึ่ง
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตีนสุกแล้วกินตีนเร็วเออไอ้เหี้ยตีนมาแทนอ่ะ
อ่า
ตีนโคตรเหม็นเลย ลืมล้างก่อนดิ
<laughs> ถ้าตามหลักความจริงเนี่ยเวลาเราจะไปไหนเราต้องไปแบบเงียบๆใช่ไหมครับไปแบบ
ใช่
เออ
เงียบๆเออ
ขอบคุณครับกระต่ายตัวนี้ผมขอแหละ
ไม่ได้เหมือนกัน
กูแย่งกูแย่งแม่ง
ไง
<laughs> ออกมาได้ทุกคนเลยเหรอเวลาฆ่าหนึ่งตัวเนี่ย
น่าจะอย่างนั้นมั้ง
อืม
โดดผมโดดไป
แล้วทำไมกระต่ายกระต่ายมันวิ่งลงน้ำไปเมื่อกี้
นี่นี่ดีนะไม่มี
อ้าวไอ้บอยครับไอ้บอยครับ
เฮ้ยพี่บอยพี่บอยพี่บอย
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอย โอ้ บอยนี่มีประโยชน์มากเลยบอยสุดยอด
โอ้โห พี่บอยมาสคอตพี่นี่สุดยอดเลยนะในเกม
ตรงตรงนี้ก็บอยเหมือนกัน
แล้วแต่
ทำไมกูเยอะจังวะ
บอยเนื้อแดดเดียว
บอยเดือดแดดเดียว
เฮ้ยปลาปลาปลามีปลาด้วยเห็นไหม
ใช่ใช่เฮ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วย
ปลาปลาตัวผู้น่ะตัวผู้น่ะ
เหรอ
ปลาคาร์ฟ
เดี๋ยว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 ปลาคาร์ฟ
อะไร
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
คาร์ฟ
ไหนปลาคาร์ฟอยู่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนี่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 
นี่เนี่ยนี่ไง แต่พูดทำไงอ่ะ
กดไอครับกดไอ
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นตัวกูมันเอาหัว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 บอยไปตีวะน่ะ
หัวบอย
หัวบอยไปตีปลา
หัวบอย
ไอ้เลว
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ก็ไม่โดนด้วยนะ
สับหัวเออ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยเต่า
แน่เนื้อเป็นไงวะ
เออเออลุมลุม
มันเรียกกันอย่างมันแม่งลุมกันชำแหละเลย
เออเต่าเต่า
มี spy ที่มี spy เนี่ย spy
อะไรวะ ใคร
มีจะปลายเหรอเอามากินดิสปายอร่อย
ขึ้นมาดูดิ ขึ้นมาดูดิ มึงมันรู้มันรู้มันวิ่งเป็นหมาเลยวิ่งไปนั่นมัน
ไหน อ๋อนั่นนะ
วิ่งเป็นหมาเลย
ไอ้เหี้ยมันมันเยอะอย่างงี้วะ
เฮ้ย เฮ้ยมีตัวไอ้จับคนช้างหนึ่งนายมึงเห็นมันติดหินป่ะ
ตัวช้าหนึ่งนาย
เฮ้ยบูมบูมตัวนี้พี่ขอบูม
เอาดิ อะไรไม่ต้องมาขู่กูฉัดไม่ต้อง
อ๋อ
ขอขอขอ
มาขู่ไม่ต้องมาขู่
มัน
อ่า
ไอ้เต่า
วิ่งไปแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้
อ่า
เฮ้ยพี่พี่เจมึงมี lightsaber
อ่า
ไอ้เต่าเมื่อกี้ข้าวแล้วใช่ไหม
มันยืน มึงยืนมองกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไฟไหม้น้ำร้อนลวกไฟ
เฮ้ยหน้าแดงแม่งเขินหน้าแดงเลยแม่งเขิน
หน้าแดง
หน้าแดง
แม่งเขินแม่งเขิน
เกิด
วิชั่น
นี่เลย
ชั่นนี่หว่า
นี่เฮ้ยกวาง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 
กวาง กวาง
มันผมเล็กเก่งตัววันนี้เก็บแม่งเก่งร้อยการตัวนี้ตึง
มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าอะไรวะ
กระโหลก
เต่าเต่าเอาเต่าไหมครับ
เฮ้ย มันฆ่า
แล้วก็
ไม่เอาแล้วครับ เฮ้ยมันฆ่ากันรอดได้ด้วย
ฆ่าได้เนี่ยกูฆ่าอยู่
แหลมว่ะ
เอาแล้ว มึงดูในมือกู
ทำไมวะ
โหดร้ายไหมดูในมือกูดิ
เออ
เหมือนกระลอก
มีหัวกะโหลก
เอาหัว เอามาไงอะ
โยน โยนทิ้งแม่งเลยนะอยู่ที่พื้น
เอาไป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 เดินทางหน่อย
อ๋อนี่ไง
ไปไปไป
ทำไงดีวะมึงไม่มีบ้านนะเจมส์
ในบ้านก็ homeless ไงโหยหาความรักความเมตตา
เพลงอะไรครับ
เอาไอ้เข้กัดมันกัดไอ้เข้มันกัดอะเอามันดิ
เฮ้ย ไอ้เคมาแล้วบูม
เอามันดิเนี่ยไอ้
ไหน
อะไรวะ
นี่ไง
เข้เนี่ย
โอ้
เค
ยันแม่จระวันกุมปีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำศาลา
เออทันละโอ้ยโอ้โห
มีเมียอยู่หนึ่งคนลุมคิ้วมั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 น
กัดโคตรแรงเลยเฮีย มันกัดแรงมากเลยเว้ยครึ่งหลอดเลยนะไม่ระวัง
จระเข้ เออมันวิ่ง
โอ้ไปแล้ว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  ตุบตบตุบตบ
นี่เป็นพี่บอยขนาดยักษ์ดีวะ
พี่บอย พี่บอย
บอยเดอะ
พี่บอยตัวมันเริ่มเลย
ฆ่ามัน
บอสอะ
เฮ้ยมันมันอ้าปากแล้วแหละ
ฟันมันฟันมันลุกกันฟันมันลุกกันเฉือนมันเฉือน
ตายยัง เฮ้ยตายแล้วตายแล้วโอ
ยัด้เข้เฮ้ยโหถลกหนัง
ย เชาะ เชาะโอ้โห
เอาไปทำกระเป๋า
โอ้โห
อู้
อุ้ยเฮ้ยมีตัวมาด้วย
อู้ โอ้ยไอ้เหี้ยป้องตันป้องตันใครเอาป้องตันกูไปเหยียดแม่
ใคร ใครอะไรบล็อกตัน อันนี้คืออะไรครับเนี่ยหนังเฮีย
เดี๋ยวเมื่อกี้กู
เอ้ยหัวไอ้เค
ถือ
เฮ้ยแล้วกูได้อันนี้มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ได้อะไร
นี่ได้อะไรไหม
เนี่ยอยู่ในมือ
อ้าวแล้วยังมาไงวะ
เออ
อ่ะ
เท่ป่ะ
ได้มันได้มาตั้งแต่ตอนไหนวะ
เฮ้ยกูว่ามีนี่ไง
อ่ะกูก็มี
เอาเหรอ
อ้าวโหดว่ะไปลุยได้อาวุธใหม่แล้วเฮีย
อ้าวแบบนี้
เฮ้ย
อ้าวแล้ว
แรม
จระเข้จระเข้
เฮ้ยมัน
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลุมลุมตีแม่ง
มึงจะเอายังไง
ตี ตีตี
ไหนจระเข้วะ
เนี่ยครับกำลังวิ่งตาม
มึงดูมันมึงดูมันวิ่งเฮียกูขอโทษกูขอโทษ
เนี่ยเนี่ยเอาจระเข้ทุบจระเข้
กูขอโทษอย่ามายุ่งกับกูเลยไอ้เฮียไอ้พวกเฮียอย่ามายุ่งกับ
<laughs>
ตาย
กู
ตายยัง
ตายละ
ตายแล้วครับ
ตายละ
เอาหัวหัวมาไง
เอาหนังมาเอาหนังมา
กูมีหัวจระเข้อยู่เลยเห็นไหม
เฮ้ยกูว่ากูว่าชิบหายแล้วว่ะ
ทำไมครับ
มืดแล้ว
มืดแล้วสัตว์
กลับบ้านกลับบ้านเร็วกลับบ้าน
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย ไอไอหลอดแดงๆซ้ายมือคืออะไรอ่ะ
บ้าน บ้านอยู่ข้างหน้านี่บูมบ้านอยู่ข้างหน้านี้ตามมาเร็ว
หลอดแดงๆคือเลือดครับไม่ต้องกลับ
เฮ้ย
อ้าวแล้ว
หรอกบ้านโอ้โห
ไม่ต้องกลับ
ต้องกินอะไร
เราต้องไป
กลับทำไมกลัวอะไรวะ
เติมเลือดอ่ะ
เออต้องไปดำรงชีพในป่า
ปะโทปะโทปะโทจ่าสเปียร์อยู่ด้วยทั้งคน
ใช่
กินกิน
ดูดูดู
กินอะไรเลือดครับ
นี่จ่าสเปียร์ตบนกไอ้เหี้ยตบไม่โดน
อะไรนะ กินกิน
กินอะไร
ต้อง
ข้าวเพิ่มเลือดครับ
เติมเลือด
นางนวลต้องนางนวล
อะไรอะข้าวอ่ะ
เราต้องไปย่างก่อนครับ
ย่างกุ้งนะไกลนะ
โอ้ถ้ากลางคืนแล้วน่าจะจุดแคมป์ไฟพาพวกคนป่ามากินปิกนิกด้วยกันนะ
ได้ได้ได้
บุฟเฟ่ต์ไง เออ
บุฟเฟ่
กินบุฟเฟ่ต์ด้วยกัน
มันลุมกินโต๊ะเลยใช่ไหม
บอก จัดไปเพื่อนสองร้อยเก้าสิบเก้า
<laughs> กินในทั้งล่างใช่ไหม
กู
เฮ้ยเดี๋ยวนะรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
รอไหมครับ
ผมมีผมมีสูตร
สูตรอะไรเอ่ย
เป็นอะไรวะ
นี่มีสูตรมีสูตร
ก๋วยเตี๋ยวอะ
สูตรรู้เตียว
มีสูตรมีสูตรพวกเราทุกคนไอ้เหี้ยว่าคืนนี้ มาช่วยกันสร้างเร็วๆเหี้ยเร็วๆตัดต้นไม้เร็วๆ
อ๋อ ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีขวานด้วย
เอาเร็วตับ
ตัดเร็ว
เร็ว
เล่งมือแล้ว พลทหาร หายแล้วมึงเอ้ย้
มาแล ว
ดูดีๆด้วย อ่าไม่ยอมหักตีต้นไม้เอาเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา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 
จะกิ้งไปเลย
เอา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 แป้ง
อ๋อ อ่า
ไอสัตว์ไอ้กูไม่ลงไปเก็บนะกูบอกเลยสัตว์
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มีทาง
ลงมาด้วยกันดิมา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 
เฮ้ย จ่าต้องอยู่ข้างบนแต่กูลงไปด้วย
ให้ลูกน้องให้ลูกน้อง
จ่าต้องอยู่ข้างบนนะ
ลงไปก็ไม่เร็วด้วย
มามาสร้างสร้างเอออันนี้แหละ
สร้างบ้านเร็วสร้างบ้าน
สร้างที่มันทำกับข้าวได้ด้วยดิ
เออ
อ่า
อืม
แบบนี้
อ่า
ไอ้ที่มันเอาไว้ย่างไงอยู่ไหนวะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมสร้างให้เดี๋ยวผมสร้างให้
เฮ้ยบูมบูมต้องตัดไม้อีกอะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
เอาแบบ เอาแบบกากสุดอะ
เอ่อเอาในบ้านหรือหน้าบ้าน
เฮ้ยส่วนใหญ่เขาจะเอากันในบ้านไม่มีใครเอาหน้าบ้านหรอก
หน้าบ้านแล้วกันครับ
โอ้ยร้อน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 
เฮ้ยใบไม้ใบไม้ขอใบไม้อีก
เนี่ยเนี่ยขาดขาดไอ้ตรงเนี้ยครับอีกสามอัน อ่าจะอย่างนี้
อ่าหนึ่งใส่ไปแล้ว
ไอ้กูถือกูถือเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันสร้างบ้านอีกนะเว้ย
หัวจระเข้
ดูหัวมันดิเงี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นขวานแล้วก็ตัดนะครับกดตัว
ไปไปไป
ไอ แล้วก็
มันไม่มันไม่มันมันไม่ผิดกฎหมายเหรอครับตัดไม้ทำลายป่า
พี่บอย
จังหวะนี้ไม่ผิดแล้วครับ
ฮะ
พี่บอยใจกล้าเออตัดตรงนั้นเลยพี่ตัดเลยตัดเลยตัดเลยเดิน
เข้าบ้านแล้วสัส
เฮ้ยกูเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
มันนอนแล้วมันนอนแล้วจิ๊บนอนนอนนอน
save ก่อน save ก่อนกู save แป๊บกด save
กูเข้าไม่ได้ให้กูเข้าด้วยดิ ให้กูเข้าด้วยกูจะให้กู save บ้าง
บังกันไว้บังกันไว้
save กดอะไร
บังกันไว้
save กดอะไร
เอาเอาเข้ามาแล้วเหรอ
save กดอะไร
ตัว C ตัว C ตัว C ตัว C
กดตัวซีกดตัวซี
กดตัว C ครับกดตัว C อ่า
ยังนอนไม่ได้เจม
ทำไมไปนอนไม่ได้วะ
ไม่รู้
มันมันไม่ง่วงมันถือไฟแช็กกันอย่างนี้มันจะไปนอนได้ยังไง
คือกำทำไมกำลังเสพเลย
มองดูไฟลอยแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไฟลอยฟอก
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรปาปาร์ตี้ชายฉกรรจ์เลย
ที่ใช่จะกัน ดำสองขาวสอง
กู
ไอ้คองโกนี่แม่งน่ากลัวที่ไหน
กูว่าแม่ง ไอ้เหี้ยคนป่าเปิดประตูเข้ามาแม่งปิดประตูเลย ขอโทษที่รบกวนครับ
นึกว่าจะอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เหี้ยปาร์ตี้ชายฉกรรจ์
เข้ามา hello hello วันนี้เรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่าตอนกลางคืนเนี่ย
มา
นี่แหละ
หยุดอย่าขยับไอ้ดำอย่าขยับ
ได้โปรด ได้โปรดพี่ตอนกลางคืนได้โปรด
คุกเข่าไอ้ดำ
ตอนกลางคืนผมขอผมได้โปรดพี่
ตุกเข่าอะไร
คุกเข่าโบลช็อป
ชุก อะไรจบจบ
พี่บอย
อะไร
ก้มลงซักไปดิกซักไปดิก
ก้มลง
นิ่งงง
ซักไปดิก
รู้จักว่าดับดอ
เป็นดับเบิลดอ
ดับเบิลดอ
บังไอ้เจม
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
บังไอ้เจม
เฮ้ย
เสียงมาแล้ว
บังไอ้เจมไว้บังไอ้เจมไว้บังไอ้เจมไว้เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
กูกูอย่าเบียดกูกูกูขออยู่
ทุกคน
เออ
ทุกคนบ้านเรามี
มุม
กูขออยู่
เพื่อนออกมาเร็ว
ไม่ไป
เพื่อนบ้านออกมาเร็ว
อย่า
เร็วๆมันกำลังยืนงงอยู่ เฮ้ยโอ้ย
เนี่ยมันอยู่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไอเอาเอาไฟไหม้ไฟเอา
มอสมอสมันมอสแบบชาวล็อกมอสแบบชาวล็อก
อ๋อ
มันมอสแบบชาวล็อก
ไอ้บางออกหน่อยออกหน่อย
เฮ้ยคืนนี้
อุ้ยโอ้โหมันดูตูดมันดิมันดูตูดมันดิดูตูดมันดิ
ของ ของกิน ทำไมครับตูดทำไมครับ
ดูดิเห็นป่ะ
ตูด มันมีเซ็นเซอร์
โอ้โห
เอาหายไปไหนแล้ว
ถอยจะเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวเป็นผู้หญิงทำไมฮิ้วได้เป็นผู้ชายวะ
เนี่ยลากผู้หญิงเข้าบ้านเนี่ยสี่หนึ่งอ่ะ
สี่หนึ่ง
โอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้นี่มีตุ๊กตายางแล้วซักไปดิก
สี่หนึ่ง
แล้วดูหน้าตา
ซักไปดิก
มี แหงนหน้า เราเรามาชำแหละหัวมาแล้วเอามากินกันดีกว่าคืนนี้
ได้
มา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 ช่วยชำแหละนะครับ
มา เดี๋ยวผมย่างปลาด้วยนะ
เออเอาพวกของมาทำอะไรกินดีกว่าครับนี่
ผมมีของ
จัดไป
เอาของเปล่า
ของอะไรครับ
ผมได้ปลาบู
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาอยู่ดีไม่ว่าดีเอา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 
เอาเอาเอา
ใครมันอ้าโอ้แถวนี้
ครับ
จะตายแล้วเนี่ยหน้าจอเทาแล้วเนี่ย
นี่ครับกินกินกินตีนครับกินตีนครับ
ทำไงอ่ะ
กินตีน
กินตีนแล้วจะหายเทาเหรอ
ใช่ครับ กินตีนมีโปรตีนเยอะครับกินเลยกิน
เดี๋ยวขอแดกจริงอ่ะ เอา
อืม
มา
เดินมาโดนอะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย แล้วทำไมจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อ
คืออะไร
คุณหนึ่งคุณหนึ่งกินเบอร์รี่ใช่ป่ะ
เออ
เออ
เบอร์รี่อันนี้เป็นเบอร์รี่พิษครับ
อ๋ออ้าวแล้วก็บอกว่าให้เดินมากินเหี้ยแค่ พูดทำไมว่ากูจะตายแล้ว
เฮ้ยนอนได้นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
เรือ
แดกจนจะหมดจะหมดปลาย
นอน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 
เฮ้ยนอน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 
อ่ะกดละกดละ
อ่ะอ่ะอ่ะชายชะกัน
มานอน
หมดแล้ว
ชายชะกัน
เฮ้ยเฮ้ยยังไงหูตรงหน้ากูเลยเฮีย
เฮ้ย
โอ้ย
ก็ว่ามัน
ตกใจ
ก็ว่ามันแห่อะไร
นอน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 เร็ว
นอนดิ
นอนเร็วนอนเร็วนอน
กดดิใครยังไม่กดอ่ะกดดิ
กดอยู่กดอยู่กดแล้วเรียบร้อยเออ
ตีแล้ว
อ่าอ่า
มันจะให้นอนหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่นดิ มีตัวเยอะแค่
แล้วตื่นมาแบบ
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงมันไม่ให้นอน
ทำไมไม่ให้นอนอ่ะ
เราต้องลุมสกรรมไอตัวข้างนอกเราก่อน ออกออกมาลุมโอ้ยเฮ้ยอย่าตกใจเฮ้ย
ตัวไหน
เฮ้ยเอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบวกมันดิบวกนี่สัตว์ยัดแม่มาวะ
หน้ากากเสือหน้ากากเสือ
อ่ะบวกบวกดิบวกดิบวกดิ
หน้ากากสิ
หน้ากากเสือเหรอ
บวกสิวะ
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
เอช เอช
กูจะตาย
กด
อะไรตาย
เกม
ชุบขึ้นมา
โกงตูดด้วยดิ
ลุกขึ้นมา
ของตก
ลุกขึ้นมาลุกขึ้น
หันหลังดิเจมส์เจมส์หันหลังดิ
ทำไมครับ
หันหลังหันหลังก่อนแป๊บนึง
หันหลัง
เมื่อกี้ที่โกงตูดอ้าวขี้เลื่อนเลอะกางเกงเลยเนี่ย
แล้วนกมาเกาะกูได้ไงเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เออว่ะเอ้ยเห็นด้วยว่ะ
เอา
เออ
นกบินมาเกาะเฉย
อ่ะนอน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 
อ่ะนอนนอน
นอนนอนนอน
อ่ะนอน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  นอนเธอละคนดีมีพี่เป็นแฟน
นอนแน่
นอนเนี่ยใครยังไม่กดอ่ะ
เออ
รอรัก
เออนอนกันยัง
เออ
รำอันเท่าแขน
นอนกันยัง
เ
เอ
เออ
ออโอเค
อ
ต้องงี้
แม่แสงตะวันพึ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมาย
อันนี้กระดูกใคร กินเนื้อย่างใช่ไหม
ย่างเนื้อย่างย่างเนื้อย่างเนื้อทำบุฟเฟ่ต์
รู้สึกว่ามันจะมีบอกวิธีการคราฟของแปลกๆด้วยนะ เนี่ยอย่างเช่น เอ่อหอกที่อัปเกรดเนี่ยเอาผ้าเอาหอกแล้วก็กระดูกสามอันมาใช้กันนะครับ เห็นปะหน้ารองสุดท้ายอ่ะ
พี่หนึ่ง
รูปเฟืองอ่ะ
ฮะ
พี่หนึ่งมีกระดาษปะ
พี่มีแต่ฟอยล์อ่ะพี่เอาไว้เอาไว้เอาไว้ย่างปลา
เฮ้ยเจมส์กูจะของแล้วเจมส์ เจมส์นี่ดูกูดูกู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยดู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 
บุ๊บอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันมีมันมีหอกที่แบบอัปเกรดได้เท่ว่ะ
ไหนวะไหนอะ
เมื่อกี้ที่ไอ้บอยถือ
เฮ้ยยันเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ทำไงอะ
ได้ป่ะได้ป่ะ
ทำไงอะ
หน้าหน้ารองสุดท้ายกดตัว บี ครับกดตัว บี ขึ้นมา
โอเคตัว บี ชึบ
หน้าหน้าเฟืองอ่ะอันที่สามจากขวาสุด
หน้าเฟือง เฟืองอันที่สาม
มันจะมีบอกว่าจะคราฟของอย่างงู้นอย่างนี้ทำยังไง มีเกาะกระดูกด้วยนะ เห็นปะ
อ๋อ
เท่ว่ะ
ไหน
ก็ดูครับไงวะ
เอ่อ
บอกว่าดู
อ๋อนี่ไง
กระดูกหกอัน
ว่าต้องซื้อ hyperstone ก่อน
ใครเปิดสโตนแล้วก็กอกพันสี่
คนละเกมแล้ว
เอาเหรอขอโทษ
ไอ้เพิร์สโต
อ๋อ นี่นะหรือ
เฮ้ยมี house boat ด้วยอ่ะ
เฮ้ยประเด็นคือมันไม่อะไรพี่พี่พี่ลองเห็นข้างๆฟันเฟืองป่ะ มันจะเป็นเป็นรูปหน้ารูปวัวเห็นป่ะมีผู้หญิงมีหัวนมนะ
ไหนครับ ฟันเฟืองรูปวัว
เออ
รูปวัวนะ
เออรูปวัวเห็นป่ะมีผู้หญิงมีหัวนมนะ
อ๋อ เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นตอนแรกหาไม่เห็น
ไหนวะ
เอาล่ะจะเดินเดินทางกันต่อยัง
เอ้ยมีอะไรให้ผมกินสักคำก่อนไปไหมนี่ย่างย่างตีนก่อนแป๊บนึงใจเย็น
ไม่มีอ่ะ
ได้ได้
สักคำเดี๋ยวจะไปละ
เอาย่างเหี้ยแล้วกันถ้างั้น กูรำคาญเสียงแมงวันมากเลยเนี่ยบินหึงเลยเนี่ย อ่ะ
อ่ะโอเคผมพร้อมแล้ว